คลิปนี้จะมาปั่นงบ สองร้อย เอากำไร หนึ่งร้อยห้าสิบนำกันเนาะ ทุกคนมาเบิ่งนำกันนะนะว่าแจ็คจะสามารถสร้างกำไรได้บ่เนาะ ซึ่งทุกๆการเทรดทุกๆกระดานเทรดทุกคนนั้นเนาะต้องมีการวางแผนและการตั้งเป้าหมายให้กับตัวเอง ฉะนั้นทุกคนนั้นต้องมีระเบียบวินัยเนาะแล้วศึกษาให้ละเอียดเนาะว่าเรานั้นจะลงทุนกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะให้ทุกคนนั้นศึกษาให้ละเอียดก่อนแล้วจึงมาลงทุนนะซึ่งในคลิปนี้แจ็คจะมาเทรดให้ทุกคนเบิ่งนะอ่ะออเดอร์นี้ทุกคนนะ <coughs> โอ้ขอโทษทุกคนนะซึ่งในคลิปนี้แจ็คจะเอางบ สองร้อย เหรียญนะปั่นขึ้นให้ได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญนะทุกคนนะอ่าโอเคออเดอร์นี้ทุกคนนะขึ้นไปต่ำแนวต้านแล้วนะขึ้นไปฮอดจุดที่ว่าสูงสุดเลยคือแนวแนวแนวต้านทุกคนนะอ่าในออเดอร์ถัดไปเนาะเราจะเริ่มออกออเดอร์นำกันนะ <coughs> โอเคออเดอร์ต่อไปเนาะออเดอร์ต่อไปถ้าว่าบอทะลุแนวต้านแน่นอนแจ็คมันจะขายเนาะไอ้ดอกขึ้นไปต่ำแนวต้านละนะที่ขายลงมา <coughs> ที่ขายลงมามาออเดอร์แรกแจ็คจะไปอยู่ที่สามสิบห้านะเนาะไปที่สามสิบห้าเลยเนาะโอเคออเดอร์นี้ทุกคนเนาะรู้สึกว่าค่อนข้างที่จะมั่นใจเลยทุกคนนะ Stoch อาร์ เอส ไอ ตัดลงนะตัดลงแล้ว volume นี่เป็นซื้อเนาะเส้นห่างออกจากกันตามที่แจ็คสอนนะคือขายแม่นบ่ขายเลยทุกคนอ่าขายไปนะ <coughs> มั่นใจออเดอร์นี้มั่นใจเลยนะมั่นใจเก้าสิบห้า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เลยออเดอร์นี้เห็นว่าขึ้นไปต่ำแนวต้านทุกคนนะจังไหนมันก็ขึ้นมาได้ทุกคนเพราะว่า <coughs> มันอยู่ไกลกับโซนที่เป็นแนวต้านทุกคนนะเส้นเท่าไหร่เส้นสีขาวๆทางเทิงนี้เป็นเส้นแนวต้านของมันเนาะฉะนั้นโอกาสที่มันจะขึ้นแทบจะบ่มีเลยเนาะขึ้นไปมันก็ต่ำต่ำต่ำแนวต้านทุกคนนะอ่าโอเคออเดอร์นี้บ่มีปัญหาแล้วทุกคนนะบ่มีปัญหาโอเคออเดอร์แรกผ่านไปนะออเดอร์แรกผ่านไปคือเก่าเนาะจะจะไปสามสิบห้าอีกนะอ่าไปสามสิบห้าโอเคโอ้สั่งแนวต้านใหม่ละสั่งแนวต้านใหม่ละคือเก่าทุกคนคือเก่าออเดอร์นี้ออเดอร์นี้มั่นใจมั่นใจทุกคนมั่นใจอีกมั่นใจอีกอืมโอกาสขึ้นนี่ยังมีเลยทุกคนโอ้โหเดินเสี่ยงทุกคนอ่ะขายเลยขายต่อทุกคนเนาะเพราะว่า Stoch อาร์ เอส ไอ นะ Stoch อาร์ เอส ไอ นี่หากระตัดลงมาทุกคนเนาะอ่าอีกอย่างเส้นนี้มันก็งะออกจากกัน volume volume ของ เอ็ม เอ ซี ดี ก็เป็นแท่งซื้อเนาะอีกอย่างมันก็ขึ้นไปตามแนวต้านใหม่ทุกคนเนาะมาเบิ่งนำกันเนาะเพราะว่าอ่าแท่งซื้อตอนนี้พยายามผลักดันราคาเพื่อไปสร้างแนวต้านใหม่ขึ้นมาเนาะอ่าซึ่งออเดอร์นี้มาเบิ่งว่ามันจะสวิงวะซึ่งเขาได้ทำการกดขายไปแล้วเดี๋ยวนี้มาเบิ่งนำกันอ่าโอเควิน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 งามๆออเดอร์ที่สองนะไปต่อออเดอร์ที่สามนะ ตันดังทุกคนฮะขอโทษเข้าไปได้ด้วยนะ โอเคออเดอร์ที่สามอันนี้ อืมมันคือว่ายังสิขึ้นไปหาแนวต้านมันอีกอยู่ อ่ะขึ้นไปติดแนวต้านอีก โอ้ออเดอร์นี้เสี่ยงทุกคนนะอ่ะเสี่ยงไป ยี่สิบห้าเอาทุกคนนะไปยี่สิบห้าเอา อ่ะมักขายอีกคือเก่าขายอีกคือเก่าทุกคนเนาะแต่ว่าเสี่ยงนะเอาเดี๋ยวนี้ไปนิดหน่อยเอา เพราะว่ามันพยายามขึ้นไปหาแนวต้านนี่นะทุกคนนะมาเบิ่งว่าแท่งเทียนนี่มันจะขึ้นไปติดแนวต้านวะถ้าว่าดันขึ้นแหงมาเดียวเนี่ยแจ้งว่าโอกาสลงนี่หลายเลยแหละ เพราะว่ามันดันขึ้นแหงปุ๊บมันจะขึ้นไปต่ำโซนที่เป็นแนวต้านของมันแน่นอนทุกคนมันลินโซนที่แบบมีแนวต้าน ติดกับแนวต้านสินะยากที่มันจะขึ้นทุกคนนะยากขึ้นไปมันก็ต่ำลงมานะ อ่ะมาเบิ้งมาเบิ้งน้ำกันออเดอร์นี้เอาเป็นออเดอร์ที่สามทุกคนอึดนะ งามๆทุกคนงามๆละ มาต่อออเดอร์ที่สี่วันนี้ทุกคนออเดอร์ที่สี่น้ำกันเด้อ มา ออเดอร์ที่สี่ ออเดอร์ที่สี่โอเค อืมแหงซื้อยังมีแหงอยู่นะทุกคนนะยังมีแหงอยู่ แต่มันอยู่โซนออเดอร์นี้เสี่ยงทุกคนนะเสี่ยงนะแจ็คจะซื้อนะออเดอร์นี้แจ็คซื้อขึ้นไปนะพอพยายามลงแล้วแต่ว่ายังมีแหงซื้ออยู่เบิ่งว่ามันจะขึ้นไปหาแนวต้านของมันบ่อะขึ้นไปหาแนวต้านแล้วทุกคนนะแนวต้านทางด้านถึงนี้ <coughs> อ่ามาเบิ่งน้ำกันเบิ่งน้ำกันทุกคนนะเสี่ยงสุดถ้าว่าดันขึ้นแหงบาเดียวนี่ขึ้นไปต่ำแนวต้านจึกลงมาแหงเลยได้เนาะต่ำลงมาปิดขาเลยนะแต่ว่าอ่าอย่าฟ้าต่ำอย่าฟ้าต่ำนิ่งๆไว้ถ้าว่ามันนิ่งไว้เขามีโอกาสวินได้เขาซื้อไปออเดอร์นี้ทุกคนนะออเดอร์นี้เป็นออเดอร์ที่สี่ทุกคนนะ เพราะว่าแจ็คเห็นหลายๆแท่งพยายามจึกจึกจึกแหงซื้อมาพยายามขึ้นไปหาแนวต้านทุกคนนะโอเค อ่าวินไปอีกแล้วทุกคนนะวินไปอีกแล้วนะออเดอร์ที่สี่เฮา มาใกล้สิได้ตามเป้าแล้วมาต่อออเดอร์ที่ห้านำกันทุกคน อ่าออเดอร์ที่ห้าเนาะ อืม โอเค โอ้มันขึ้นไปเพียงกับโซนนี้ โอเคออเดอร์นี้ก็เสี่ยงได้ทุกคนเนาะแต่ว่าแจ็คมาขายเนาะ <coughs> แจ็คมาขายโอเคแจ็คซิมไปขายวันหนึ่งฮะซิมไปขายก่อนนะพอมันขึ้นไปแปะกับอ่าที่ว่า เป็นแนวต้านทุกคนนะมาเบิ่งนำกันมันจะลงให้เราได้ปะ ลงมาลงมาต้องลงมาเอาเดี๋ยวนี้ต้องลงมาแล้วแหละ โอ้ย ขึ้นไปสร้างแนวต้านใหม่ทุกคน โอ้ต่ำลงมาปะ ออเดอร์ที่ห้าต่ำลงมาปะ มีโอกาสได้ทุกคนมีโอกาสได้ ดีดลงมา ถ้ามันดันขึ้นแหงมาหนึ่งนี่ปิดปิดขายเลยทุกคนนะแต่มันค่อยๆตูดขึ้นนะทุกคนนะโอ้ โอเคออเดอร์นี้บ่เป็นอย่างนะออเดอร์ที่หาพลาดไป อ่ะ โอเค อืม เอาเดี๋ยวนี้ไป อ่ะ แจ็คเอากำไรไปเลยเนาะถ้า win ก็ถือว่ามีกำไรนะออเดอร์สุดท้ายละเป็นออเดอร์ที่ ที่หกทุกคนออเดอร์ที่หกนะอ่า โอเค ออเดอร์นี้แจ็ครู้สึกว่าแจ็คมั่นใจขายทุกคนนะ โอ้โอเคขายเนาะ แต่ว่าเส้น Stoch อาร์ เอส ไอ ตัดขึ้นทุกคนนะเส้นมันตัดขึ้น แต่ว่ามันอยู่ติดกับโซนที่ว่าเป็นแนวต้านเนาะโซนที่เป็นแนวต้านแจ็คเลยว่ากดขายทุกคนนะฉะนั้นมาเบิ่งนำกันทุกคนเนาะ เสี่ยงสุดเพราะว่าแนวต้านมันยังจะขึ้นไปหาเส้นสีฟ้าทางเทิงนี้อยู่นะเส้นสีฟ้าทางเทิงนี้ แต่ว่าแนวต้านเส้นสีขาวตัวนี้ยังอยู่นี่ทุกคนนะอ่าโอเคลงมาแล้วลงมาแล้วเนาะ อ่าลงมาแล้วอู้งามๆทุกคน Stoch อาร์ เอส ไอ ตัดลงทุกคนเห็นปะ ตัดลงแบบงามๆเลยเนาะโอ้ win โอเค มีกำไร เกินเป้าเนาะเป้าเฮาร้อยห้าสิบเนาะได้กำไรมาร้อยเจ็ดสิบสองเหรียญเนาะก็ถือว่าสมควรทุกคนนะ ซึ่งในคลิปนี้เนาะแจ็คกามาแชร์เทคนิคการเทรดนะเก็บเก็บพอร์ตให้ทุกคนเบิ่งนะปั่นพอร์ตให้ทุกคนเบิ่งนะ หลังจากที่เฮาเทรดมีกำไรแล้วฉะนั้นเราต้องมีการตั้งเป้าหมายมีระเบียบวินัยให้กับตนเอง เพื่อไปสร้างกำไรในรอบต่อๆไป ฉะนั้นถ้าทุกคนนั้นอยากเข้ามาเทรดในวงการ บี เอ็กซ์ Trade นี้ ทุกคนนั้นห้ามมีความโลภห้ามมี อ่า ห้ามมีความที่ว่าคุมอารมณ์บ่ได้ตัวนี้ ถ้าว่าทุกคนมีคำที่ว่าคุมอารมณ์บ่ได้นี่ยากที่ทุกคนนั้นจะสามารถคุมเงินของตัวเองได้ ฉะนั้นเนาะทุกกระดานเทรดว่าจะเป็นแพลตฟอร์มใดก็ตาม มีความเสี่ยงเนาะ ถ้าเจ้ามีวินัยมีความรู้เจ้าสามารถสร้างกำไรได้เนาะ ซึ่งในคลิปนี้ฝากไว้กับทุกคนเพียงเท่านี้เนาะสำหรับคลิปนี้บายบายทุกคนนะ เดี๋ยวจะเปิด story ให้เบิ่งเด้อทุกคนนะ อ่ะ story เสร็จแล้วปึ๊บ อ่ะ ฮะประวัติการเทรดของแจ็คทุกคนนะก็มีประมาณนี้ โอเค ทุกคนนะก็ถือว่า win งามๆทุกคนเนาะในงบสองร้อยเฮานะก็ถือว่าสามารถสร้างกำไรได้นะทุกคนนะ อ่ะก็สำหรับคลิปนี้บายบายทุกคนเด้อ